สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับการเขียนเว็บไซต์ง่ายๆนะครับผมด้วย HTML และ CSS ถ้าใครที่ยังไม่เคยเขียนเว็บไซต์เลย หรือว่าเคยแล้ว แต่ว่ายังงงๆอยู่ คลิปนี้จะเหมาะมากครับ เพราะว่าวันนี้เราจะมาเริ่มเขียนกันแบบ step by step ไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่า HTML และ CSS มันคืออะไร HTML เนี่ยเป็นเหมือนโครงสร้างบ้านของเว็บไซต์นะครับ เราจะใช้มันสร้างส่วนต่างๆ เช่น หัวข้อ ข้อความ ลิงก์ หรือปุ่มในเว็บนะครับ ส่วน CSS เนี่ย มันก็เปรียบเหมือนการตกแต่งบ้านของเราอะฮะ เช่นการทาสี การเปลี่ยนฟอนต์ การปรับ layout ให้มันดูดีขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เว็บที่มีแค่ HTML จะเหมือนบ้านที่มีแต่เหล็กกับปูน มีแค่โครงสร้าง แต่พอเราเติม CSS เข้าไป บ้านก็จะมีสีสัน มีเฟอร์นิเจอร์ ตกแต่งให้น่าอยู่ขึ้น อ่ะ พอเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างของ HTML กันเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าของ วี เอส Code แล้วนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสร้างไฟล์ HTML แล้วเริ่มอธิบายเรื่องโครงสร้าง HTML กันนะครับผม เริ่มแรกนะครับ ผมกดสร้างไฟล์ ใส่ชื่อนะครับ เป็น index ตามด้วย .html เพื่อที่บอกว่าไฟล์นี้คือไฟล์ของ HTML นะฮะ จากนั้นใน วี เอส Code นะครับ ผมจะสามารถที่จะเขียนคำสั่งเริ่มต้นเพื่อใช้งานตัวคำสั่งเริ่มต้นของ HTML กันได้นะฮะ โดยการกดเครื่องหมายตกใจตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ ชุดนี้จะเป็นตัวแท็กเริ่มต้นของ HTML นะครับ ซึ่งมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมจะอธิบายนะฮะ ตัวแรกนะครับผมจะเป็น document type เพื่อบอกว่านี่คือ type ของ HTML ส่วนตัวที่สองก็คือเป็น tag HTML นะครับผม ซึ่งมันคือแท็กหลักของไฟล์ HTML นะฮะ ไฟล์ HTML ทุกตัวจะต้องมีแท็กนี้นะฮะ สองนะครับผมจะเป็นส่วนของ head ซึ่ง head ก็คือส่วนที่เก็บข้อมูลเบื้องหลังของ HTML นะฮะ ก็คือจะเป็นพวกลิงก์ไฟล์ CSS ลิงก์ library ลิงก์ JS ลิงก์อะไรต่างๆนะฮะ แต่ว่าแต่ว่านะครับผมจะมีส่วนที่แสดงหน้าบ้านก็คือตรงแท็กของ title ซึ่ง title ตัวนี้นะครับผมก็คือชื่อหน้าเว็บนะฮะ ส่วนที่สองนะครับผมลงมาจะเป็นตัวของ body ซึ่ง body นะครับผมก็จะเป็นส่วนที่จะแสดงหน้าเว็บ เช่นแท็กข้อความ ลิงก์ หัวข้อต่างๆนะฮะ อ่าโอเคนะครับผมหลังจากที่เราเซฟแล้ว ซึ่ง HTML เนี่ยถ้าเราคลิกมันมันก็คือการเปิด แต่ว่าการเปิดแบบนั้นเวลาที่เราแก้ไข เราจะต้องมีการ refresh เพื่อที่จะให้มันเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับผม แต่ว่านะครับ วี เอส Code มี extension ตัวหนึ่งที่ทำให้เราไม่ต้อง refresh ก็คือเราสามารถที่จะเซฟแล้วก็มัน refresh เองโดยอัตโนมัติ ซึ่งตัวนั้นคือ Live Server นะฮะ อ่ะ พิมพ์แค่ Live Server ก็น่าจะเจอ ตัวนี้ก็ให้ท่านผู้ชมติดตั้ง extension ตรงนี้เลยนะฮะผม โอเคครับผม หลังจากที่เราติดตั้ง Live Server เสร็จแล้วนะฮะ เราสามารถที่จะใช้งานด้วยการคลิกขวานะครับผม เรื่องมาสำหรับใครที่เพิ่งติดตั้งครั้งแรกนะครับ มันอาจจะมีให้กด Start ก็ Start ไปนะฮะ ซึ่งของผมเคย Start ไปแล้ว ผมก็ Open Live Server นะครับผม หลังจากที่ Open ไปแล้วนะครับ ผมจะเห็นว่ามันจะเปิดลิงก์ของเว็บขึ้นมา อันนี้เราลองมาเขียนโค้ดกันเลยดีกว่า ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองเขียนหน้าเว็บ โดยส่วนแรกที่เราจะเขียนนะครับก็คือส่วนของ header ซึ่งเป็นส่วนด้านบนสุดของหน้าเว็บนะครับผม ซึ่งเราจะใช้งานแท็ก header นะครับผม ซึ่งใน header นะครับผม ผมก็จะแบ่งเป็นสองส่วน ซึ่งก็คือส่วนของคำที่เป็นคำอธิบาย และส่วนของ navbar ซึ่งเป็นตัวกดเมนู โดยส่วนของคำอธิบายนะครับ ผมจะใช้เป็นแท็ก เอช หนึ่ง ซึ่งแท็ก เอช หนึ่ง ก็คือตัวหนังสือที่มีขนาดใหญ่ที่สุด จากนั้นส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของ navbar ซึ่งก็เป็นตัวลิงก์นะฮะ ซึ่งเราจะใช้แท็ก nav นะครับผม เพื่อเป็นการระบุว่าด้านในแท็ก nav เป็นส่วนของลิงก์นะครับผม ซึ่งด้านในลิงก์นะครับผม ผมก็จะใช้ ยู แอล และ แอล ไอ เพื่อเป็นการทำออเดอร์นะฮะ อ่า จากนั้นก็จะมี แอล ไอ ซึ่งข้างใน แอล ไอ นะครับผม ผมจะใส่แท็ก A เพื่อที่จะเป็นตัวลิงก์เวลาที่คลิกไปนะครับผม อ่า ผมจะใส่ ไอ ดี about ซึ่งข้างใน href ตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์นะฮะ แต่จริงๆ แต่ตอนนี้ผมไม่มีลิงก์ที่จะอ้างอิง ผมก็เลยใส่เป็น ไอ ดี แล้วก็ about เฉยๆ ส่วน text ข้างในผมจะให้เป็น about ทีนี้เราลองมาเขียนสไตล์ให้กับตัว header กันนะครับผม โดยผมจะทำการสร้างไฟล์ CSS ขึ้นมานะครับผม โดยใช้ชื่อว่า style dot css จากนั้นนะครับ ผมจะทำการลิงก์ไฟล์ CSS ด้วยการใช้คำสั่ง link โดย rel ตรงนี้นะครับ ผมจะเป็น style sheet แล้วก็ href จะเป็นตัวลิงก์ของสไตล์นะฮะ อ่ะก็จะเป็น CSS ตรงนี้ ทีนี้ ผมก็จะเขียนสไตล์ให้เจ้าตัวเว็บนะฮะ โดยการใช้งาน CSS นะครับ ถ้าเราจะเข้าถึงตัวแท็กโดยตรงเลยเนี่ย เราก็สามารถที่จะพิมพ์ชื่อแท็ก อย่างผมจะเข้าถึง header แล้วก็ตามด้วยปีกกา ตรงนี้ผมสามารถที่จะเขียนสไตล์เพื่อจะตกแต่งตัว header ได้แล้วนะครับผม อ่า ผมจะให้ background ของเขาเป็น สามสามสาม color white Text Align นะฮะ Center Padding ผมจะให้เป็น สิบ อ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนี้นะฮะ Color ก็คือสีของตัวหนังสือ Text Align ก็คือตำแหน่งของตัวหนังสือนะครับผม อย่างตรงนี้ Text Align ผมเป็น Center ถ้า Header เป็นกล่องที่มีของอยู่ข้างใน ซึ่งของข้างในของนั้นก็คือ Text แปลว่า Text จะต้องอยู่ตรงกลางนะครับผม ส่วน Padding ก็คือการสร้างพื้นที่ว่างนะครับ รอบตัว Element หรือก็คือรอบ Text นั่นแหละฮะ โดยที่จะนับเฉพาะด้านที่อยู่ข้างในกรอบ อย่างตรงนี้ผมก็ใส่ padding สิบ ก็คือซ้ายขวาบนล่าง ก็จะมีพื้นที่ สิบ พิกเซลนะครับผม ทีนี้ผมก็จะเข้าถึง nav bar อ่ะ ซึ่งการที่ผมจะเข้าถึง ยู แอล นะครับผม ซึ่งมันอยู่ภายใต้ nav จริงๆ สามารถที่จะเขียน ยู แอล อย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าในกรณีที่มี ยู แอล อยู่ที่อื่นอย่างนี้ ถ้าเราเขียนแค่ ยู แอล แบบนี้นะครับผม สไตล์ก็จะโดนตัวนี้ด้วย เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าควรจะเขียนให้มันเป็นลำดับ อย่างตรงนี้ ยู แอล ที่ผมต้องการก็คือจะอยู่ภายใต้ nav ผมก็จะเข้ามาใน nav ก่อน แล้วก็ space bar เพื่อที่เข้าไป ยู แอล ต่อ ต่อไปนะครับผมด้านในผมก็จะให้เป็น display flex ซึ่ง flex ก็คือ layout การแสดงตัวอย่างหนึ่งนะฮะ ภายในอนาคตเดี๋ยวผมจะมาสอนลงรายละเอียดที่ลึกขึ้นกว่าเดิมนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น justify content center มันจะคล้ายกับตัว text align นะครับ แต่ว่าจะเป็นของ flex ซึ่งก็คือจะไม่ใช่แค่ text ละ จะเป็น element อะไรก็ตามที่อยู่ภายใต้ ยู แอล จะเป็นจะอยู่ตรงกลางนะฮะ ส่วนต่อไปก็คือ list style none ตัว list style none นะครับผมจะเป็นการปิด bullet เพื่อที่จะไม่แสดงของตัว แอล ไอ นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นตัว gap ครับผม ผมจะให้เป็น สิบหก gap ก็คือพื้นที่ว่างของตัว flex นะฮะ ซึ่งก็จะรับรวมกันเลยบนบนกับซ้ายขวา ก็คือแกน x แกน y ต่อไปนะครับผม ผมจะเข้าถึงแท็ก A นะฮะ ซึ่งก็อยู่ภายใต้ nav li a ตัวแท็ก A ผมจะให้เป็นตัวหนังสือสีขาวนะฮะ สังเกตนะครับผมว่าผมมีการเขียนโค้ดสีที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งมันก็คือประเภทของโค้ดนั่นเองฮะ จะสามารถใช้เป็นชื่อก็ได้ หรือจะใช้เป็นรหัส hex แบบนี้ก็ได้ ตามที่สะดวกเลยนะฮะ แล้วก็ font weight font weight ตัวนี้ก็คือความหนาของตัวหนังสือนะครับ ผมจะให้เป็น bold ซึ่งก็คือเป็นตัวหนา ทีนี้เราลองไปดูหน้าเว็บกันดูนะฮะ โอเคครับ จากโค้ดที่เราได้เขียนไปแล้วเนี่ย ส่วนของ header ซึ่งก็คือส่วนข้างบนตรงนี้ ก็จะมี background ที่เป็นสี สีอะไรเนี่ย เอาเป็นว่ารหัสตามรหัสสีนะครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนว่าสีอะไร แล้วก็ color white ทั้งหมดนะฮะ ซึ่ง text ก็จะอยู่ center ตาม text align อ่ะ แล้วที่มันมีกรอบดันอย่างนี้ก็คือ padding ฮะ เดี๋ยวผมจะลองปิด padding ให้ดู เห็นไหมครับ ตัวหนังสือเนี่ยก็จะชิดขอบ แต่ถ้าเราใส่ padding เข้าไป มันก็จะถ่างออก ทีนี้ก็จะเข้ามาดูที่ ยู แอล นะครับผม ตัว ยู แอล ก็คือตัวลิงก์ข้างใน ซึ่ง ยู แอล นะครับผม มันจะเป็นตัวกรอบแม่ที่จะคุมลิงก์ทั้งสามตัว การใช้งาน flex flex โดยพื้นฐานนะครับผมก็จะเป็นตัว display ที่จะเรียงกันเป็นแนว row ซึ่งถ้าเกิดผมกด flex ออก เห็นไหมครับ โดยพื้นฐานแล้ว U ตัวลิงก์มันจะเรียงกันเป็นแนวตั้ง ก็คือเรียงเป็นคอลัมน์นะฮะ เห็นไหมมันก็เรียงเป็นคอลัมน์ แต่ผมใช้ flex มันก็จะกลับมา ซึ่งท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าตอนเนี้ยกรอบของ flex มันกว้างมาก แต่ว่าที่มันมาอยู่ตรงกลางได้ เพราะว่าผมใช้ justify content เพื่อให้มันอยู่ตรงกลาง ถ้าผมปิด justify content เกิดอะไรขึ้น อ่า ถูกต้องครับ มันจะมาอยู่ด้านซ้าย ซึ่งเป็นค่า default ของมันนะฮะ แล้วก็ตัว gap สิบหก ก็คือช่องว่างระหว่างตัว flex item ส่วน list style none ก็คือที่ผมบอกว่าปิดไป เห็นไหม อ่า แล้ว color ก็คงไม่ต้องบอกนะครับ ของในตัว tag A กับ bold ปิด ซึ่งผมมีที่อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกท่านผู้ชมนะฮะ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่า เอ้ย ตอนเปิดเว็บมาเนี่ย ทำไมมันมีกรอบตรงนี้ ถ้าไปทำอาจจะไม่สวย กรอบตรงนี้เป็นค่า default ที่เบราว์เซอร์เขามีอยู่แล้วนะฮะ ซึ่งถ้าเราอยากจะปิดมันเนี่ย เราก็ต้องมาเพิ่มในสไตล์เหมือนกัน ตัดกลับมาที่สไตล์นะครับผม ถ้าเราอยากจะปิดตัวนั้น เราสามารถที่จะกดดอกจัน ใส่ padding ศูนย์นะครับ margin ศูนย์ แล้วก็ box sizing border box ตัวนี้มีคำสั่งตรงนี้มีความหมายยังไง คำสั่งตรงนี้นะครับผมเป็นการปิดค่า margin ค่า padding ที่เบราว์เซอร์เขามีให้พื้นฐานอยู่แล้ว และตัว border box ล่ะ border box ก็คือการที่เวลาที่เรา add padding เข้าไปเนี่ย มันจะไม่ไปเพิ่มส่วนของความสูงของเอาความสูงของกว้างของไอตัว element ก็คือมันจะเป็นการใส่ padding อ่ะเข้าไปในตัว element เลย อย่างสมมติว่าผมกำหนด header เนี่ย ความสูงที่ ห้าร้อย แล้วผมใส่ padding เข้าไปเลย ห้าสิบ ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ใส่ box sizing มันก็จะกลายเป็น ห้าร้อยห้าสิบ หรืออาจจะเป็น หกร้อย เพราะว่าแต่ละมุมมันมีสายอ่ามันมีทั้งบนและล่าง แต่ว่าถ้าเกิดผมใส่ border box border box ก็จะทำให้มันไม่สามารถที่จะเพิ่มความสูงได้ก็คือความสูงมี ห้าร้อย มันก็จะไม่เพิ่มมากกว่านี้ ถ้ามันใส่ padding ไป ห้าสิบ มันก็จะไปกดให้เนื้อหามันต่ำลง